โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับผม วันนี้ Touring Edition TV Show นะครับ วันนี้เรา หยุดขายของแป๊บหนึ่ง <laughs> นะครับ หยุดขายของแป๊บหนึ่ง เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่านะครับ มีลูกค้าหลายท่านเหลือเกินที่เป็นสาวก FORZA 350 แล้วก็เพิ่งจะได้รับรถกันใหม่ๆ เลยกริบกริบเลยนะครับ แต่ นะครับ เมื่อกำลังจะขี่รถไปเติมน้ำมันเนี่ย มีความรู้สึกปวดตับปวดใจปวดหัวใจกับการเปิด เขาเรียกอะไรฝาถังน้ำมันของเจ้า FORZA 350 เนื่องจากว่ากดยังไงก็กดไม่ขึ้นนะตัวสวิตช์เขาเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าตัวพลาสติกแล้วก็ตัวขอเกี่ยวมันไปเกี่ยวมันไปขบกันอยู่นะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับจะขออนุญาตรีวิวแล้วก็จะแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับผมซึ่งผมเชื่อว่า หลายคันที่เราพยายามแก้ไปให้นะครับก็หายขาดนะ หายขาดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าทำไงบ้างเดี๋ยวขออนุญาตถือให้หน่อยครับ นี่เราใช้ลูกค้าเราเลยมาด้านนั้นเนี่ย นะครับ บังเอิญว่าเมื่อกี้ก็ลืมถ่ายไว้ว่า before แต่ทุกคนคงเข้าใจและใครที่ประสบอยู่เข้าใจแน่นอนว่ากดยังไงมันก็ไม่ขึ้น กดยังไงก็ไม่ขึ้นนะตอนนี้เราแก้ไปแล้วนะ เราแก้ไปแล้วมันก็เลยขึ้นง่าย ถามว่าทำยังไงเอาใหม่ นะครับผมเปิดขึ้นมาครับนะจุดสังเกตเนี่ยดูนิดหนึ่งนะดูหลักการทำงานของมันนิดหนึ่งก็คือว่าตัวตะขอตัวนี้ฮะตะขอตัวนี้เพื่อนเห็นไหมชี้เนี่ยนะครับเมื่อเรากดปุ่มปั๊บ นะฮะเมื่อเรากดปุ่มปั๊บตัวเนี้ยตะขอตัวเนี้ยมันจะปลด แต่บังเอิญจังหวะที่มันปลดเนี่ย มันยังไปเกี่ยวกับไอ้พลาสติกชุดนี้อยู่ ผมเรียกว่าตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้เป็นตัวเมีย มันยังเกี่ยวกับส่วนนี้อยู่ ถามว่าทำไมมันถึงเกี่ยวนะครับ เนื่องจากว่าสลักด้านหน้าเนี่ยบริเวณตัวนี้ฮะที่มันเป็นขายาวๆบริเวณนี้นะครับ สลักด้านหน้าเนี่ยมันอาจจะมีdefect นิดนึงของพลาสติกนะครับ ตัวพลาสติกอาจจะยาวไปนิดนึงนะ หรือว่าเป็นเรื่องของการประกอบไม่เป็นไร เปิดขึ้นมาครับ จับอย่างนี้นะเพื่อนนะ ค่อยๆดึงดันไปข้างหน้านิดนึง มันเป็นพลาสติก ABS ไม่ต้องไปกลัวแตก แต่ไม่ต้องออกแรงมากนะ <laughs> เอาพอมือพอมือ เอาพอรู้สึก พอรู้สึก ดันไปข้างหน้าอย่างนี้ครับ ดันไปข้างหน้านิดนึงหนึ่งสองสามสี่ห้าสมมติผมดันมาเมื่อกี้ผมดันมาประมาณ5ครั้งนะเพื่อนนะ ปิด นะครับลองดู กดปั๊บ หนึ่ง เด้ง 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 โอเค ไปลองทำกันดู ไปลองแก้ไขกันดูนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่มาถามเรา ผมก็นึกขึ้นได้ว่าจะทำรีวิวหลายทีแล้ววันนี้พยายามทำให้ดูแล้ว ขอบคุณครับ เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตอีกที วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ